สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี แล้ววันนี้เราจะมาทำ เควส เก้า เสาก่อนนะครับ ผมก็ดูไกด์จากคนอื่นมาอีกทีเหมือนกันนั่นแหละ แต่เราจะมาทบทวนกันอีกทีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เควส เก้า เสาเนี่ยมันก็จะได้ของแล้วก็เงินอีกจำนวนหนึ่งหลักแสนมอร่านะ เพราะว่าเอาของข้างในไปขายได้ จุดมุ่งหมายของ quest นี้ก็คือเราต้องเปิดเสาเนี่ยสูงๆเนี่ยให้ครบทั้งหมดเก้าเสา แต่จะเปิดได้ก็ต้องสักการะเสาธาตุหินเนี่ยให้ครบถึงเลเวลสิบเลย แล้วก็จะได้เม็ดนี้มาจำนวนเก้าเม็ด ไอ้เม็ดเนี่ยก็เอาไว้ไปเปิดเสา เราจะปีนเสาขึ้นไปแล้วมันจะมีรูให้ใส่ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีแท่นศิลาอยู่สักอันหนึ่งเนี่ย สงครามทั้งหลายในโลกมนุษย์เกิดจากความปรารถนาเก้าประการของใจมนุษย์ เสาทั้งเก้าต้นถูกตั้งขึ้นมาเพื่อสร้างความสงบสุข และหวังว่ามนุษย์จะไม่ต้องต่อสู้ห้ำหั่นกันอีกต่อไป แล้ว quest ก็ขึ้นมา แล้วเราก็ไปเปิดเสาทั้งเก้าต้น ต้องมาระดับนี้นะ ถ้าขึ้นสูงไปมันก็จะกด F ไม่ได้ แล้วก็ทำแบบนี้ให้ครบทั้งเก้าเสา เสามันก็อยู่แถวๆนี่แหละ มันจะมีอยู่เสาหนึ่งคือเสาเนี่ย มันจะมีบาเรียลมอยู่ ให้เราโดดขึ้นไปตรงดอยนู้น แล้วก็บินข้ามมาเกาะตรงนี้ได้ สังเกตเสาดูอ่ะ มันจะเป็นเสาอย่างเงี้ย จะสั้นจะยาว นั่นก็คือเสาที่เราต้องไปปลดผนึก ถ้าปลดผนึกแล้วเสามันจะเปล่งแสงออกมา สังเกตในแมปเราก็ได้ เปิดแมปขึ้นมา มันจะเป็นจุดๆอย่างเงี้ย จุดๆสี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนี่ย พอครบเก้าเสาเนี่ย ประตูนี้ก็จะเปิด อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีธนูสักหนึ่งตัวในทีมนะ เพราะว่ามันเป็น rune guard กับ rune hunter ใช่ไหม เอาไว้ยิงลูกตาให้มันสงบนิ่งแล้วเราก็ตีมัน ผมโลกหกนะ มีคลีเป็น damage หลัก โจมพันแปด cri rate กับแรงคีประมาณนี้ ชงหยิน โจมพันเจ็ด ค่อนข้างกาก เพราะว่า artifact ไม่เทพ หมวกเป็น cri rate เพราะ cri rate น้อยมาก ยังหาของใส่ให้ได้ไม่สุด ฟิตก็ไม่ได้อัพ ไม่ค่อยได้ปั้น ส่วนชีชีก็เอาไว้ heal แหละต้องทำลายเสานะ ไอเสาตรงกลางเนี่ย เสาตรงกลางเนี่ยทำลายได้ ต้องยิงสองดอกติดนะ มันถึงจะลงไปนั่ง ไอตัวตุนนี่แหละ ไอตัวตุน ไอตัวตุน เออ
졌어. 레이븐, 어둠을 갈망하거라. 끝없는 순환. 지령 접수, 지령 수행. 이럴 수가.
나와라, 도인 황검.
에이.
검인 연비.
가라.
급여 사령.
단죄의 이름으로.
물러서라!
본명, 도액진군. 하이.
검인 연비.
아묘의 환상. 더 빨리 가볼까?
내 명을 받들라! 도인 황검.
끝없는 순환, 본명, 도액진군. 튕겨라! 통통 튕겨라! 나와라 우주! 아이, 이럴 수가. 끝없는 순환.
หลบหลังเสาก่อน เย้ย
이야!
ลงแล้ว ไป
유! 단죄의 이름으로.
เฮ้ย มันบัฟ เข้าข้างๆ
네 명을 받들라!
อ้าว หายไปแล้วเหรอ ไม่หาย ตะกี้เสามันบั๊กด้วย เสาที่มันเป็นเสาบัฟให้มอนสเตอร์อะ มันหายไปผมก็ตีไม่ได้ แมงมันก็เก่งขึ้นกว่าเดิม เนี่ย เมื่อกี้เสาไอ้ตรงเนี้ยมันบั๊ก มันตีไม่ได้
단죄의 이름으로. 튕겨라! 난 다시 강림할 것이다. 쾅쾅! 고! 예, 콜라는 집에 가고 싶어.
어, 어찌? 순순히 죽거라. 내 명을 받들라!
아,
한 건가?
야! 싫어. 나와라 우주! 유! 유! 차! 후!
กว่าจะตายไม่มีของนี่ลำบากจัดๆ สเต็ปก็ไม่เทพด้วย โบราณสถานแห่งนี้บรรยากาศมันน่าขนลุกจัง แต่ว่านี่น่าจะสุดทางแล้วล่ะนะ มาครั้งนี้ก็ได้สมบัติติดไม้ติดมือออกมาอยู่นะ ฮิฮิแล้วยังได้แหวนนั่นมาอีก เรารีบไปหาคนที่รู้จักของโบราณให้เขาดูแหวนกันเถอะ สมบัติชิ้นนี้น่าจะขายได้เท่าไหร่กันนะ อันนี้เป็น artifact ใช่ไหม ความโลภการยึดติดการจ้องมอง ความริษยา ความโกรธ ตัณหา การแข่งขัน ความวุ่นวาย ความปรารถนาของมนุษย์เก้าประการนี้สามารถช่วยโลกได้ และสามารถสร้างความวุ่นวายได้เช่นกัน แม้จะไม่มีวันจางหาย จะคงอยู่ตลอดไป ดังนั้นเสาทั้งเก้าต้นจึงถูกตั้งขึ้นมาเพื่อนำความสงบสุขมาให้ และยุติความขัดแย้งของโลกใบนี้ ถ้ามีคนที่สามารถฝ่าเสาทั้งเก้าต้นนี้และเข้าไปข้างในได้ โลกจะเข้าสู่สงครามอีกครั้ง อ้าว ผู้ใดที่อ่านคำจารึกบนแผ่นหิน จะสามารถเข้าไปเอาสมบัติที่อยู่ข้างในได้และปกป้องหลีเย่ในทั้งแปดทิศ เอาแหวนไปขายใช่ไหม อ้าว มันคนละร้านนี่หว่า คลิปคนอื่นน่ะ มันจะมีตรงนี้จุดหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่ง แต่ของผมมันมาขึ้นตรงนี้อ่ะ ขายได้สองแสนคนหนึ่งอีกคนนึงขายได้แสนแปดแต่มันจะแถมของแถมเป็นอาหาร ห้าดาว ตายยกตีไปรอบหนึ่ง ยากจริงถ้าของไม่ถึง ยินดีต้อนรับของโบราณ อื้มหาทุกคนแล้วล่ะ บทสนทนาก็น่าจะคล้ายๆกันนะนะ สองแสนเหรอ ขายเลย ไม่อยากลุ้นว่าของแถมมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า สงครามที่ไร้จุดจบ ใครจะทำเควสเก้าเสาก็ทำตั้งแต่โลกน้อยๆก็ดี ของมันไม่ได้ดีไปกว่านี้หรอก มันก็มีแค่นั้นน่ะจริงๆผมก็สักการะครบเวลสิบไปตั้งนานละ เพิ่งจะมาทำตอนโลกหกเนี่ย มันก็เลยหนักหนาสากัน artifact ก็ไม่ได้ลงหา ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ